อ๋อเก็บบักม่วงมันหล่นนะคะ วันอาทิตย์เห็นบ่ มาเด้อเพื่ออยากได้บักม่วงมาเอาเด้อ มีแต่หน่วยใหญ่ๆใหญ่ ใส่ถังไว้อืม บักหน่วยใหญ่ๆบักม่วงไหม อืมแซ่บแซ่บหวานหวานอืม เต็มเต็มถังแล้ว นี่เต็มถังแล้วหนึ่งถัง อันนี้ถังหนึ่งกำลังสิเอาใส่อีก มันบอกดก เนี่ยหลายคักข้างบนนะเป็นหน่วยใหญ่ๆหวานหวานดกดก บ้านสวนนะคะเนี่ยเห็นบ่ มาเก็บบักม่วงวันอาทิตย์ บักม่วงเด้อค่ะ มาเด้อไปกินมันหล่นเห็นบ่เต็มพื้นเลย อืม หลายคัก เต็มต้นหนึ่งดกคัก ดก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 บักม่วง อ่อนซ่อน เห็นบ่ค่ะอ่อนซ่อนบ่ค่ะบักม่วง <laughs> ได้ถังหนึ่งแล้วเนาะค่ะ มันเก็บบักม่วง นี่ถังที่สองกำลังสิมา อืมถังที่สองเด้อค่ะนี่ แซ่บแซ่บเลยนี่หวานหวานหน่วยใหญ่ๆนี่ไหม อืม แก้มแดงตรงเห็นบ่ค่ะ แซ่บหวานอืม อ่อนซ่อนบ่ หลายคัก เท่านี้ก็เด้อค่ะ